ครับ อึ่งเผาลงน้ำมา บักกะโลงเพิ่นครับเนาะ เบิ่งใกล้ๆ กันครับ โอกาสให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ ลูกก็จะเป็นลูกเหล็กเต็นแปะๆ ครับ ทับงอ งอปลายนะครับเนาะ ทำในฟาร์มตีเอง ยื่นออกมา 2-3 เซนครับเนาะ กินหยัง ตกใจครับ นะครับ ก็น่าจะได้ใกล้เคียงอยู่ครับนะ เพิ่นลงน้ำมาเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกช็อตหนึ่งครับนะ เป็นมื้อเดียวกันสำหรับมาเลี้ยงใต้สะพานครับเนาะ แต่ว่าจะให้ดูเมื่อกี้นี่ก็เลยให้ดูกะโหลงเหล็กครับเนาะ ซึ่งเข้าใกล้ได้ยากครับเนาะ ก็เลยเป็นโอกาสที่ว่าจะถ่ายให้ดูครับนะ ได้ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าเพิ่นจะตื่นแหน่จักหน่อย ถ้าจับนี่แล้วเลยครับเนาะ บ่เป็นไรจับในคอกอะ บ่อยากไปรบกวนเพิ่น เพราะว่าเพิ่นกำลังจะเคยชินครับ จะคุ้นเคยขึ้นมาแหน่ครับเนาะ ได้กินหญ้ากินหยังนำแหน่ แล้วก็กล้วยเอาหยังให้กิน เพิ่นก็เริ่มจะอยากมาใกล้อยู่ครับเนาะ ถ้าเพิ่นคิดว่าสิมีของกิน เพิ่นสิมาใกล้ครับเนาะ นี่เพิ่นก็ใจเย็น เพิ่นไปลงแช่น้ำครับ กินน้ำ กินหญ้าในน้ำเมื่อกี้ครับ กินหญ้าในโนนกลางน้ำนะเมื่อกี้ เพิ่งจะมาครับนะ กับเจ้ยครับ สมโชคเจ้ยขึ้นมาแล้ว ลงไปรอบสองขึ้นมาอีกเมื่อกี้นี่ครับเนาะ แล้วก็น้ำตาลนี่ก็วนๆ เวียนๆ อยู่นี่ครับเนาะ ทวีทรัพย์ก็อยู่รอนี่ เย็นครับนะ เย็น แต่ถ้าจะปิดเลยก็สั่นจักหน่อย มันก็สิสั่นไป เอาตื่มให้จักหน่อยครับนะ บรรยากาศเดิมๆ นี่แหละครับนะ กาใต้สะพานนะ ช็อตสอง อาจจะบ่ได้ลงต่อเนื่องก็ได้ อาจจะว่าให้สักพักจั่งมาลงครับนะ ส่วนต้าวเฮาก็เล่นแต่ตุ๊กตาอยู่บ่เซาครับนะ เฝ้ามาโดนแล้วครับนะ เล่นอยู่นั่นครับนะ อากาศแห้งจักหน่อยก็จะเอามาจุดแถวนี้มาเผาออกให้หมดแล้วครับนี่ สำหรับขยะแถวนี้ก็ได้เนาะ เห็นอยู่นั่นนะครับนะ ต้าวน้อยเฮาม่วนครับ เล่นไปเล่นมาหน้าสะอาดแล้วครับ เช็ดถูหน้าจนเกลี้ยงนะครับนะ อยู่กับคุณบ้าน คุณบ้านว่าสิเอาไว้คอก พัดเอาไว้บ่ได้ครับเนาะ คุณบ้านก็ได้ ออกมาคือเก่า บูออกมา บ่อยู่ครับ ก็เลยต้องมาเลี้ยงนะ มันเจ็บขาหน้าขวานะครับเนาะ ให้กินยาไปก็ไคแน่แล้วมั้งครับนะ เพิ่งจะให้กินมื้อเช้านะครับเนาะ ยาแก้อักเสบกับพาราแก้ปวดนิดนึง อย่างละเม็ดนะครับ ใส่กล้วยนะครับเนาะ เป็นรักษาแบบคนละครับ บ่ได้ไปหายาพิเศษเนี่ย กินยาคนไปเลยเนาะ ครับ มายืนในฮ่มครับ มาอยู่ในฮ่มกันแซวๆ ครับนะ แม่เจยครับ เอาเบิ่งใกล้ๆ ครับนะ อารมณ์ดุร้ายครับนะ ไล่ผู้นั้นไล่ผู้นี้แม่เจย แต่ว่าก็ย้านน้ำตาลนี่ครับ เขาท้องไปหมดแล้ว น้ำตาลนี่จังสาวอยู่ครับนะ สมควรสิท้องแล้ว แต่ว่าปีนี้บ่แน่อาจจะท้องครับนะ น้ำตาลเฮา ครับ นี่คู่เนี่ย พี่กับน้องนี่ครับ เล่นกันอยู่นี่ พี่กับน้องครับนะ น้ำตาลกับทวีทรัพย์ ก็จะท้องคือกันครับนะ สามตัวนี่น่าจะท้องเหมือนครับ ผลผลิตน่าจะออกปีหน้าครับ ทั้งสามตัว ทั้งสี่ตัวก็ว่าได้ครับเนาะ แม่อึ่งเผานำ อยู่นี่ก็น่าจะได้หมดนะ เบิ่งเพิ่นเล่นจักหน่อยครับนะ ผสมโรงทางนี้ก็ขึ้นเล่นกัน มาเซาฮ่มนะครับ นี่ก็รุ่นใกล้เคียงกันครับนะ นี่ก็จะ 2 ปีครับ ปีน่าจะใกล้จะ 2 แล้วครับนี่ สำหรับงานเกาหัวประจำ ขี้ดินเกาะกำแพง พักผ่อนหย่อนใจครับ จั่งกลับไปนาปังนะครับเนาะ เพื่อจะได้กินเต็มที่ครับ อยู่นี่บ่ค่อยมีหญ้าแล้วครับเนาะ พอได้กินนะครับ มันจืดเนี่ย แต่ว่ามันดีอย่างคือได้พักผ่อนนะครับเนาะ เราแม่แดงครับ พู้นครับ ต้าวหญ้าอยู่ข้างนอกพู้น จักหน่อยก็ทีมงาน ถ้าบ่เตี้ยก็เห็นอยู่แววๆ ครับ ทางนาเพิ่นล่ะครับนะ ทางนาปังเพิ่นล่ะ ปล่อยมาแล้ว ได้ยินว่านายหูบอกปล่อยมาแล้ว อันนี้ก็เล่น อันนั้นก็เล่นอะ อากาศดีครับอยู่นี่ เอา เอา นั่น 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 ต้องห้ามไว้ครับ ไม่เจออย่างสุดอารมณ์หงุดหงิดครับ น่าจะท้องคือกันครับเนาะ ผสมตัวแล้วครับเนาะ ของพ่อสวย ก็น่าจะท้องคือกันครับ ต้องดูก่อนครับ ว่าท่านใดเพราะครบกำหนดครับ เอา เอาครับนะ บรรยากาศนี่ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนครับนะ เอามาเบิ่งกะโหลงของแม่อึ่งเผาจักหน่อยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ